ฮันแน่ ไม่บอกก็รู้วันนี้มาทำอะไร สวัสดีครับ วันนี้วรงค์ฟาร์ม รีวิวจับหมูอีกแล้วนะครับ ช่วงนี้จับหมูยาวๆนะครับ เพราะว่าฟาร์มเนี่ยหมูใหญ่ออกเยอะนะครับ อ่ะ มา เดี๋ยวไปดูบรรยากาศ
ไม่รู้จักไอ้เหี้ยตบกูยังลูก
A few moments later.
สัมภาษณ์หน่อยครับ
มาของพี่ดาววันนี้เรามาจับหมูพี่ดาวแต่ไม่ใช่หมูโครงการนะ
อืม
เป็นหมูที่กินอาหารสุบรรณที่ไม่ได้เข้าโครงการค่ะ
อืม
วันนี้จะอยู่ทั้งหมดที่ 13 ตัวเนาะพี่ดาว
13 ตัว
13 ตัว แต่ว่ามันยังไม่ถึงกำหนดจับเนาะน่าจะยัง
ไม่ครบโปรแกรม
ไม่ครบโปรแกรม แต่พี่ดาวให้มาจับก่อน
อืม
จับก่อน เพราะว่ามันคอกมันไม่พอ คอกไม่พอใส่
อืม
พี่ดาวก็เลยมาจับก่อน ก็แต่ว่าน้ำหนักดีมากเลยนะ น้ำหนักเฉลี่ย 13 ตัว เฉลี่ยแล้วอยู่ที่ 97 เนาะพี่ดาว 97
เฉลี่ย เก้า ใช่ 97
121 116 120 แต่พี่ดาวกินอาหารยังไม่ครบเบอร์ปลายเลยเพิ่งกินไปตกไปแค่ตัวละครึ่งกระสอบเอง <laughs> แต่น้ำ
พอตัวไหน กินเบอร์สี่ยังไม่ครบ ครึ่งกระสอบ
กินโปรแกรมไหนครับ
โปรแกรมของพี่ก็จะเป็นเบอร์หนึ่งหนึ่งกระสอบเบอร์สองสองเบอร์สามสามกระสอบเบอร์สี่หนึ่งกระสอบ
เบอร์ 4 1 กระสอบ
แต่ทีนี้เบอร์สี่พี่เพิ่งกินไปได้แค่ครึ่งเดียวเอง
ครึ่งกระสอบต่อตัวเนาะเฉลี่ยครึ่งกระสอบต่อตัวก็
อ๋อ
อืม
เท่ากับพี่ดาวกินไป 6.5 กระสอบ
อืม
น้ำหนักเฉลี่ยอยู่ที่ 97ก็โอเคอยู่
97
ถือว่าก็ไม่ได้ต่ำกว่า
อืม
80 ก็ถือว่าอยู่ใน โอเคอยู่เนาะ
อืม ถ้าเกิน90ก็ถือว่าผ่าน
โอเค ผ่าน ไปวันนี้แม่เหนื่อยแล้วค่ะ แม่หิวข้าว ไปค่ะ
<laughs>
บ๊ายบาย
จ้ะ
อ้าว รู้สึกยังไงบ้างครับ ตอนลงคลิปไปแล้ว
อ๋อเหนื่อยครับ
มีคอมเมนต์ถามถึงอายุคุณคิดยังไง
ผมแค่62 ปี
อย่าพูดคำนี้กับกูอย่างนี้นะ
ฮะ62แล้วเหรอ
ครับ กำลังเป็นหนุ่มเลย
โอ้ อ่ะ
หนุ่มเหลือน้อย
ก็ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะทำอะไรก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ